วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox Map All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวละครนี้นะครับผมก็คือ Doflamingo นะครับสามารถ evo จาก ห้า ดาวนะครับเป็นตัว Trial สามนะครับ evo ขึ้นมานะครับจาก สาม ตัวนะครับรู้สึกจะใช้ตัวนี้สามตัวนะครับเออไม่ใช่ตัวนี้สิเออ Doflamingo ห้าดาวสามตัวนะครับแล้วก็รอหนึ่งตัวลูฟี่หนึ่งตัวตัวอะไรสักอย่างที่อยู่ใน raid เนี่ยในโลกโลกสองเนี่ยก็อีกหนึ่งตัวนะครับสามารถ evo ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับพอ evo ปุ๊บเนี่ยก็ตัวละครนี้จะเป็นตัวนี้เลยครับผม Doflamingo 6 ดาวนะครับซึ่ง stat นะครับผมอยู่ที่นี่เลยครับผมเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีนะครับระยะอยู่ที่ห้าสิบนะครับแล้วก็ damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนชื่อว่า Doflamingo นะครับหัวร้อนนั่นเองนะครับผม overheat นะฮะ overheat ไม่ใช่หัวร้อนก็คือแบบว่ากดจัดๆอะไรประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ที่ผมมีคือเลเวลหนึ่งนะครับแล้วน้องเนี่ยเขาบอกว่าเออผมยืม ไอ ดี น้องคนนี้มานะครับนี่คนนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะรีวิวเปิดไข่อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมทุกคนโอเคอัปเดตนี้อย่างที่บอกครับว่าวิดีโอที่แล้วผมบอกว่าเป็นอัปเดตเล็กใช่ไหมใช่ครับทุกคนมันเป็นอัปเดตเล็กนะครับมันจะมีตัวมาประมาณสามตัวสี่ตัวประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะรีวิวประมาณสามตัวนะครับทุกคนโอเค Doflamingo น้องบอกว่าทำเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะครับโอเคก็ทำไปเลยแล้วกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับขออนุญาตน้องด้วยนะครับน้องบอกว่าทำได้ผมก็เลยใส่ไปเลยทั้งหมดยี่สิบสองตัวนะ ไปยี่สิบสองตัวครับหกดาวยี่สิบสองตัวใส่ไป ตอนนี้ Doflamingo นะครับ damage อยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับทุกคนเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีเป็นตัวตีแอร์นะครับนี่ครับตัวตีแอร์นะแล้วก็เป็นธาตุ holy ด้วยนะธาตุแบบศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคนสามารถตีธาตุมืดได้ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปดูกันเลยนะครับผมก็เอาเออร์วินไป buff เหมือนเดิมนะครับพอยืนไหลก็ประมาณนี้นะ Doflamingo ของเรานะครับอันนี้คือแสงมันจะแปลกๆนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับไปลุยกันดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ Doflamingo นะเป็นตัวตีแอร์นะฉะนั้นมันก็สามารถตีพื้นได้เหมือนกันนะครับผมจะเอามานะครับเลือดประมาณ สองแสนแล้วกันนะครับเป็นตัวแอร์นะครับทุกคนตัวแอร์เป็นตัวโคนแล้วกันนะเอาจริงๆนะทุกคนมาตีแอร์ได้นะครับการันตีครับว่าตีแอร์ได้เพราะว่ามันเขียนว่าตีแอร์นะครับทุกคนนี่ฮะตัวหนึ่งใช้เงินวางอยู่ที่อ่าห้าร้อยเจ็ดสิบห้าครับผมห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นตัวประมาณนี้มีท่ายืนโอ้โหโคตรเท่ ผมชอบผ้าคลุมมากนะผมเล่น Blox Fruits อ่ะผมชอบผ้าคลุมมากๆครับ เฮ้ยเดี๋ยวใช้ท่าอะไรอ่ะท่าเป็นได้นะ ผลได้ก็จะประมาณนี้ไป อ๋อมันเป็นเมฆนะเฮ้ยเดี๋ยว มันได้เกี่ยวกับเมฆแล้วโจมตีเหรอ นี่ครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีโอ้แอนิเมชันดีมากครับทุกคน โอเค เดี๋ยวมาอัปเกรดเลยนะผมใช้เงิน เจ็ดร้อย นะครับ damage เพิ่ม ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับหนึ่งเท่านั่นเองนะครับ อัพทั้งหมดประมาณเกือบ สิบ ขั้นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับผม แล้วก็ damage เพิ่ม หกพันสี่ร้อยยี่สิบหก ครับ ต่อมาครับผม Fire String เฮ้ย เผาเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ระยะเพิ่ม สิบ damage เพิ่ม แปดพันห้าร้อยหกสิบแปด เผาไหม ไม่เผานะ ไม่เผานะครับ เป็น Fire เฉย Fire Thing โอ้แอนิเมชันสวยมากครับ โอ้อันนี้ดี อันนี้ดี ไม่เผานะ ต่อมาครับผมใช้เงิน สี่พันห้าร้อย นะครับ ระยะเพิ่ม ห้า damage เพิ่ม เก้าพันหนึ่งร้อย แล้วก็ขั้นต่อมาครับ ขั้นต่อมาใช้เงิน ห้าพัน นะ แล้วก็ damage เพิ่ม เก้าพันหกร้อย ระยะเพิ่ม สิบ เปลี่ยนแอนิเมชันชื่อว่า String World นะฮะ String World ก็ นี่ไง ได้ฟาด เจเกโคเท ตีอีกรอบหนึ่งเป็นไง โอเค ได้ฟาดเหมือนเดิมครับ มา ต่อมาครับ ตอนนี้อัพไปแล้วทั้งหมดเป็นตัว เป็นตัวตอนนี้เป็นตัวต้นเกมนะ อัพไปแล้วทั้งหมดประมาณ หมื่นหกพัน นะครับทุกคน ต่อมาครับ ขั้นที่หกใช้เงิน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ damage เพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าร้อย แล้วก็ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ damage เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ แล้วก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันนะ ใช้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ใช่ไหม หนึ่งแสนห้าหมื่น โอเค หลังจากนี้นะครับ Doflamingo นะครับ จะเป็นตัว เอ่อ ท้ายเกมนะครับทุกคน ก็อีกประมาณ สาม ขั้นเนี่ยเป็นตัวท้ายเกมหมดเลยนะครับ ก็ขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น damage เพิ่ม สองหมื่น เปลี่ยนแอนิเมชันนะครับผม ไป หนึ่งแสนห้าหมื่น เป็นโคนแล้วนะครับ เป็นโคนแล้วนะ เป็นโคนละ เป็นโคนแล้วเป็นไงโคน ขอดูดิ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว เหมือนผลได้ใน Blox Fruits เลย มันมีอยู่ท่าหนึ่งใช้ท่านี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้แอนิเมชันอาจจะสวยกว่านิดนึง โอเค โอ้ย ค่อนข้างโอเคแล้วเนี่ย แต่ว่าการ อีโว ของมันเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะ ตรงที่เราต้องมีตัว ตัว ตัว rate หนึ่งตัวนะครับทุกคน นะฮะ ต่อมาครับผมใช้เงิน หนึ่งล้านครับผม หนึ่งล้านกับอีก สองหมื่น นะครับ damage เพิ่มอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่น เอ้ย หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน ครับ เออ นะครับ ต่อมาครับขั้นสุดท้ายครับ ใช้เงิน หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็รู้สึกได้ว่าเป็นตัวตีแอร์ที่แพงมากเลยนะเนี่ย damage เพิ่มอีก สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ครับ สองล้านเลยนะ ตัวนี้ใช้เงินประมาณ สองล้านสี่ครับ ตัวละครนี้ใช้เงินประมาณ สองล้านสี่ damage อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครับทุกคน นะฮะ เจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เป็นอัน เป็นอันเป็นว่าตัวละครนี้มัน มันค่อนข้างดีนะ แต่ว่า เอ่อ มันตีแอร์ผมว่าไปเล่นพวกไอ้นี่น่าจะดีกว่านะ เออ ใน pass ดีกว่า แต่ว่า Star Pass เนี่ยมันจะเอาออกไปแล้วนะ เร็วๆนี้จะเอาออกแล้ว ฉะนั้นใครที่ยังไม่สุ่มแนะนำให้ ไม่ใช่สุ่มสิ <laughs> ใครที่ยังไม่ฟาร์มแนะนำให้ไปฟาร์มนะครับ ต้นเกมนะครับ ต้นเกมถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าโอเคอยู่นะ เป็น circle แบบนี้ damage อยู่ที่ หก หมื่นเจ็ดพัน นะครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะท้ายเกมก็นึกว่าตอนแรกผมนึกว่ามันจะมี skill นะแต่ว่ามันไม่มีนะครับแอนิเมชันผมรีวิวครบเนาะต่อมาครับเรามา buff กันดีกว่าเราขออนุญาต buff เลยแล้วกันเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าสามล้านเนี่ยประมาณเก้าล้านหรือสิบล้าน damage ตัวนี้นะครับถ้าทำเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าว่างค่อยทำแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาจริงมันวัตถุดิบมันค่อนข้างหายากหน่อยนะสำหรับคนที่มาเล่นใหม่อ่า damage อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านสองแสนหกหมื่นสามพัน ระยะเจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีผมว่าระยะมันค่อนข้างแย่นิดนึงแต่ว่า damage ค่อนข้างโอเคนะสิบเอ็ดล้านเลยแล้วก็ตอนที่เป็นต้นเกมนะครับถ้า buff เนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ อ่า สองแสนสามพัน นะและ circle ประมาณนี้นะครับระยะก็เท่ากับตัวอัพตันเลยนะครับผมทุกคนโอเคประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้ผมก็ถามว่าแนะนำไหมนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้ามีโอกาสว่างไปทำมาไว้ก็ได้นะครับสะสมไว้แต่ว่าตัวแอร์เนี่ยอันนี้ก็ต้นเกมก็โอเคนะอืมตัวแอร์ต้นต้นเกมตัวนี้โอเคนะครับเป็นตัวหกดาว แล้วก็ถ้าใส่ orb นะถ้าใส่ orb ไปผมว่า orb ระยะน่าจะคุ้มกว่าละมั้งหรือไม่ก็ orb damage จริงๆ pay off ก็ก็ดีครับนะครับมันลดเงินด้วยนะครับทุกคนประมาณนี้สำหรับตัว Doflamingo หกดาวในการ อีโว จากห้าดาวสามตัวรอหนึ่งตัวลูฟี่เอ่อเกียร์สี่ หนึ่งตัวแล้วก็จะมีตัวเลดหนึ่งตัวนะครับทุกคนถ้าผมผิดอะไรขออภัยด้วยเดี๋ยวผมขึ้นรูปอีกทีแล้วกันนะขึ้นรูปนี้ไว้ให้นะครับอันนี้ก็ไป อีโว กันได้นะครับถามมาแนะนำไหมอย่างที่บอกว่าว่างก็ทำไม่ว่างก็ทำโอเคในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณน้องคนนี้ด้วยที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ Doflamingo